ถ้าบ้านอย่าง
ก็พี่พี่ไง
บอทเหรอ
ข่วยเอ้ยอุตส่าห์สุ่ม
<laughs> เธอมาได้ทันเวลาพอดี
<laughs> มีคนหรือเปล่า
โอ้แม่เจ้า คือเหมือนตี้นี้เขาจะมากันสามคนนะครับ แล้วก็ไม่สนใจผมเลย เมื่อกี้ผมอัดไม่ติดนะ อัดใหม่ คือขอให้เขาช่วยอะ แต่เขาไม่มา ต้องระวังตัวเองแล้วแบบนี้
ของเหลือก็ดี
เอารถเอารถ
ฮะ
Marked a location.
นี่
มีคนเหรอ
สองฝั่งเลย
Marked a location.
ใช่ กำลังข้ามถนนเลยพี่
โอเคโอเครอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อืมเอาเดี๋ยว
นึกว่านึกว่าจะ
โอ้ยโดนไปสองนัด
นึกนึกว่าจะรอให้มันมาตรงเนี้ย
Marked a location.
เอออีใหม่
พี่ได้ช่วยยิงได้ไง
อ้าว <laughs>
อยู่ไหนนะ
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เห็นมันขึ้นมาละ
นี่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 
Marked a location.
โอเคมันบังต้นไม้
ตัวหนึ่งแล้วก็ในบ้านนี้ชุดเขียวตัวหนึ่ง
Marked a location.
โอเคโอเครอไปรอไปรอรอมันโผล่แค่นั้นแหละพี่จะรอมันโผล่
รอมาชัดๆกัน
อืม ผมลุยคนเดียวแล้วกัน
มันติดเนินเลยดิ
เพื่อนเขาคงแบบ ไม่คิดจะมาช่วยผมอยู่แล้ว
ปะไม่มาให้โผล่ให้เห็นเลยวะมันจะออกไปเลยวะเบอร์สี่ระวังนะ
เมื่อกี้มันแบ่งฝั่งกันอะ
ใช่ใช่พี่เห็นอีกตัวนึงมันเหมือนเหมือนเชิงจะขึ้นเนินมั้งแต่ก็ไม่ขึ้น
ผมรอแป๊บหนึ่งแล้วกันครับ
วงอยู่ที่เราต้องรีบ
ไปหาเพื่อนดีไหม รู้สึกเสียวหลังจังเลย
นั่นไงนั่นไงระวังนะ
มันยิงมึงเหรอ
อืม
ไม่เห็นชัดอ่ะต้นไม้บังว่ะอย่าล่วงนะอย่างั้นหลบก่อน
Marked a location.
โอ้ไกลๆนู้นเลยนี่
ใช่พี่เบอร์สี่ทำเมืองหลวงนะเฮ้ยโนบิตะไม่งของจริงว่ะ สวย
พัดเลยไม่ข้างก็ไอ้ชุดเขียวอ่ะ
ใช่ใช่ไอชุดพรางชุดพราง ชุดพรางที่ยิงโดนอะ เหมือนเหมือนช่วยซ้ำปะวะไม่ใช่ว่าเบอร์สี่ช่วย
โนบิตะ โนบิตะมีตัวประชิดเอง
ไม่เห็นต้นไม้แม่งบังวะ
มาขวาตัวซ้ายตัว มันไปตะ
สวย
สวย
ยิงหินนี้ให้ได้
Marked a location.
อืมทัดไม่ไป
เปลี่ยนไป มันเลิกมันเลิกเลย เข้าฝั่งนี้ด้วย
อืมผมทัดไม่ไปอ่ะเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยไหมหลังไหม
เฮ้ยมีตัวมา
หลังพี่หลัง โอเคได้
ไอ้เหี้ยมีตัวมีตัว
งานเข้าแล้วทัดไม่ไป
เล่นกูละมีตัวเล่นกูละ
ทัดก่อนทัดได้ได้ อืมกดไม่ไป
โอ้โหมาเต็มเลยว่ะฟอร์ดเอ๋ย
เอาดีพี่
มารุม มารุมพี่ละ
เอาไงดี
อยู่อยู่ล่างพี่ตัวนึง
แป๊บนึง
โอเคผมปล่อยตรงนี้ก่อนผมต้องไปช่วยเพื่อน
โอ้ ผมสู้ไม่ได้สองตัว
อือหือ
อืมลากด้วย
โอ้โห
มันนอกไปคนตัวนึง
มีสองตัวนะระวัง
เดี๋ยวมึงเจอกูไอสัตว์
ต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ
พอตัวไหนน็อกตัวไหนน็อก
มันดึงก็ได้นะพี่แต่มันตายตัวหนึ่งละ ข้างล่างข้างล่างตีนมีสามพี่
โอเค
โนบิตะต้องมาแล้วว่ะเพื่อน
เฮ้ย เพื่อนยังไงไงตัวนั้นตัวนั้นเออตัวที่นั่นแหละ นี่เล่นนี่เล่นตัวนั้นอยู่
แล้วตัวอื่นล่ะ
นั่นไง เพื่อนมาละ
หมดหมดหมด
โอเคจบไอสัตว์เอ้ยขอซ้ำกล่องเลยดิ อืมอืม
<laughs>
ฆ่าเพื่อนกูเหรอฆ่าน้องกู
เดี๋ยวผมมีบัญชีต้องไปล้างแค้นกับ ตรง
ทำเป็นห้าวไอ้สัตว์พวกเนี้ย
ฝั่งนู้นนะครับ
ขอลากส่วนก่อนหกวิหกวิ
โอเค
ทำเป็นบิใส่ เอ ดับเบิลยู ส้นตีนเถอะ เมื่อกี้โดวิตาฆ่าฝั่งนู้นหมดเหรอ
ยังครับ
เกือบหมดพี่
เหลือสองคนครับ
โอเคครับโอเคครับ นั่นไงเพื่อน เอ ดับเบิลยู ป่ะ
เดี๋ยวเอาตัวหน้าก่อนดีกว่า
ไม่เห็นป่ะ
เฮ้ยลูกกระสุนฟ้า
โอ้โหใกล้ๆเลยวะ นี่หลังนี่หลังนี่หลังนี่
Marked a location.
เห็นแบบแบบเลย
เสียงใกล้มาก
กำเด้อกำเด้อ
เพื่อนมันยิงก็อยู่นะเพื่อนระวังนะ มีแกมด้วย แน่นอน ไปไวมากเลยวะ มาแล้วมาแล้ว
ช่วย
โอ้ยไหนไปเนี่ย
กำเด้อกำเด้อซื้อของ
ยังไม่หมดอะครับ
ยอดมากพี่บุ้ม
เพื่อนตรงนี้น็อกตรงนี้น็อกนะ
Marked a location.
ตรงนี้น็อกเพื่อน
เฮ้ยมันไปช่วยเพื่อน
ใช่เหรอไม่ชุบเพื่อนเหรอ
มันไปช่วยเพื่อนแล้วมันตั้งโล่อะพี่
แม่เจ้า
มันอยู่นอกวง
ใช่ใช่
อ๋อ ข้างหลังเหรอ
อยู่ขวา
หลังมาครับหลังมาระวังด้วย
โอเคพี่เจอพี่เอาไปดู
ตายเลยครับตายเลยตายเลย
อืม
เพื่อนชุบผมได้ไหม
ได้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 
ขอบคุณครับ
ตั้งโลก่อน อันตรายอันตราย
ตัวข้างหลังเพื่อนเคลียร์แล้วเนาะ
ไอ้มิดเตียนผมเคลียร์แล้วสองตัว
เอาเหรอ
อ่าข้างหลังตรงเบอร์สอง
โอเค
เฮ้ย
ที่ผมโดนตัวนี้แหละ
เอ้าไอ้เย็ดดีหลังกำแพงหลังกำแพงหลังกำแพงเอ๊ะหลังหินหลังหิน
โอเค เพื่อนชุบก่อนเพื่อนชุบก่อนแป๊บนึงใจเย็น
อุ้ยอ๋อมันเนินเนินตามมาขึ้นมาบนเนินสูงแล้ว เฮียเฮ้ยกูผ่านได้เดี๋ยววะ
มาร์กได้ไหมครับ
ขอแป๊บนึง
ประมาณตรงนี้ครับ
Marked a location.
ขอแป๊บนึง
แบบเพื่อนชุบแล้วกัน
รอบมันอ้อมนะพี่
มันเล็งอยู่มันเล็งอยู่
อื้อหือ คามัน
พี่อ้อมชัวร์พี่อ้อม
คามันไม่แรงพอให้เขาน็อกอะ
พี่ออกขวาตัวนึง ออกขวาตัวนึง
สองตัวท้ายพี่
มีสโมกปลาต่อปะไม่มีนะ
แย่จัง อยู่หินข้างหน้าผมคน
ใจเย็นเด้
ผมไม่น่าออกมาเลย
หนึ่งนะครับ
อใจเย็น
ได้พี่ได้ใช่ใช่เห็นละ มันอยู่เนินต่ำพี่มันอยู่นอกวงมันต้องเข้าวง
เนินต่ำเนินต่ำ
มันระเบิดเหี้ย
หาแล้วหาแล้วมันอยู่นอกวง
เหลือคนเดียวนะครับ
สวยมากพี่โอเค
ขี้เกียจรอละ
เอาละผมเข้าแล้ว โอเค
อื้อหือ
เจ๋งมากพี่
ยังดุ
ครับ นี่จะมีคนแบกนี้ก็ดีหน่อย หมายบวกปะเนี่ย
บอกว่ะ อีไหม
โอเคครับ สนุกมากตอนนี้ ตานี้ยิงได้ไม่เยอะอะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนจะเอาลงไหม มันยิงได้น้อยนะ แต่ว่ามันท้ายเกมมันเดือดอยู่ สามคนนี้เขาเล่นกันดีนะเนี่ย เก่งทุกคนเลย